สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี FC ช่องทีมงานขอบตาดำ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาพบเจอกันอีกแล้วครับ กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาเว้ามาจากันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นวันที่ 22 นะครับ เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 คือเก่าคือเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้มีเรื่องมาเว้ามาจามาบอกมาแจ้งนะครับ เล็กๆ น้อยๆ บ่ยาวปานใดนะครับ กะมีอัปเดตครับผม เพลงนะครับ ของบอสโจนะ จบแบบบ่เท่ แล้วกะเพลงในส่วนของเลือกเขาสาอ้าย กะซิงเกิลที่ 2 ของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นน่ะเนาะพี่น้อง มีเรื่องอัปเดตหยังวะติ ก็คืออัปเดตอันดับครับ อัปเดตอันดับนะครับของเน็ตเวิร์กลูกทุ่งฮิตติดชาร์ตนะ ประจำวันที่ 22 เดือน 4 ปี 2566 ก็คือมื้อนี้นั่นเองนะครับ กะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพลงของบอสโจนี่ จบแบบบ่เท่ กะได้ไต่อันดับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนาะ อันดับที่ 4 กะในสัปดาห์นี้กะลงมาอยู่อันดับที่ 6 ครับผม สำหรับสัปดาห์นี้อยู่อันดับที่ 6 ส่วนเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง ซิงเกิลที่ 2 ก็คือเพลงเลือกเขาสาอ้ายเนาะ เลือกเขาสาอ้ายนี่นะครับ สำหรับสัปดาห์ก่อนโผล่ขึ้นมาครับ โผล่พรวดขึ้นมาเลยเนี่ย อยู่อันดับที่ 6 เลยเด้ครับ ติดดาวมาอยู่อันดับที่ 6 ปึ้งเลยเนาะ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปของสัปดาห์ที่แล้วผมได้เฮ็ดไว้ก็คือโผล่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 และก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ประจำสัปดาห์วันที่ 22 เนี่ย มื้อนี้เนี่ยนะครับ โผล่ขึ้นมาครับ อยู่อันดับที่ 3 ครับผมพี่น้อง โอ้ ขอแสดงความยินดีกับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนำนะครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับผม นี่แหละก็คือผลงานเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วล่ะครับ แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็อยู่อันดับที่ 3 นี่ก็คือท็อป 3 เลยเด้ครับ ท็อป 3 เลย ท็อป 3 เลยครับพี่น้อง จั่งใดกะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากมาย มาบอกมากล่าวกัน เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็มีการขยับอันดับของทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่น อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเด้อนะครับ ที่เพิ่นได้จัดรายการเมื่อเช้านะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ 20 อันดับเพลงนั่นแหละครับผม กะไปฟังเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็น่าจะเป็นไฟล์รูปโปสเตอร์ออกมาให้เบิ่งกันนะครับเนาะ สำหรับเพลงอื่นกะค่อยเบิ่งในไฟล์โปสเตอร์กันแล้วกันนะครับ ผมได้สังเกตในสองเพลงนี้เท่านั้น เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้นำเสนอ กะได้เว้าได้จาในสองเพลงนี้เนาะ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ 28 เมษายนนี้ครับ 28 เมษายนนี้ครับ เพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าคือเดิม สุดท้ายนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับเด้อ สวัสดีครับ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับพี่น้อง เกือบลืม มาอัปเดตข่าวนะครับ อัปเดตอาการของน้องอุ๋งอิ๋งที่ว่าเจ็บท้องเมื่อคืนเนาะ กะได้ดีขึ้นแล้วนะครับ กะตอนนี้ที่ผมเฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็วันที่ 22 นะครับ เวลาโดยประมาณกะ 10 นาฬิกา 30 นาที อาการน้องก็ได้ดีขึ้นแล้ว ก็เนื่องจากกะไปเบิ่งในช่องของแม่นมติ๋ม แล้วกะในช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ กะดีขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องกะคลายความเป็นห่วงในจุดนี้ลงได้ เป็นกำลังใจให้นะครับผม สวัสดีครับ